อ๋อคนนี้คนเดียวใช่ไหม
ขนาดคนนี้คนเดียวใช่ไหม
คนนั้นคนเดียว
ตอนเข้ามาใครเข้ามา
คนนี้ไม่เกี่ยวเลย
เขาไม่ได้เข้ามานะ
คนนี้ไม่เกี่ยวเลย
แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนไข
ตอน
ใครเป็นคนไขชี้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 เลย
ไอ้จีนหนู
คนไหนคนไหน
ไม่รู้ด้วย
นี่คนนี้ใช่ไหม
แล้วก็ไปเล่นกับไอ้เบลแล้วก็เขาก็ไปกินน้ำ
และใครเป็นคนไปขอครีม
ใครก็
คนนี้ใช่ไหม
ยังไม่เอายังไม่เอา
ยังไม่เอาก็ถือว่าขโมยครับ ถือว่าขโมยเหมือนกัน
เขาบอกว่าขายไม่ออกไปเอาครีมมาดิ
อ๋อโอเคใครชี้เอาชี้ดิใครคนไหนคนนี้ใช่ไหมชื่ออะไร
เขาพูดเอง
อืม
เขาพูดเอง
พูดเองนะ
ไอ้ตายุ่งแล้วเนี่ยไปดิมา
เอออย่าไม่ต้องยุ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คดีมันมาแล้ว
เดี๋ยวจะระหว่างวันศุกร์กันเห็นจะจ่าเลย
หนูยื่นกินไส้กรอกอยู่ตอนละหมาดวันศุกร์
เหรอ คือคนนี้คนเดียวใช่ไหม เปล่าเปล่าจ้ะนักข่าวด้วยตำรวจด้วยจ้ะ
อันนี้ไม่ได้เอาแบบนี้ไม่ได้แล้วกูให้คนไปหมดแล้วกูคืนไป
มีอยู่ที่ไหนเต็มถุงเลยใช่ไหม
ไปหมดแล้วคืนไปหมดแล้ว
คืนไหนคืนใครคืนใคร
คืนที่จุกแล้ว
คืนชื่ออะไรนะ
ชื่อลี่
ชื่ออะไรนะ
เนี่ยดูดิเนี่ยดูดิ
นี่แหละ
ดูลี่ เอาไปทำอะไรเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไร
ไม่ได้เอาไปขายใส่รถ
ใส่รถใคร
ไม่เห็นวันนั้นมันเดินเอามาคืนแล้วเอาใส่คืน
อย่าทำตัวโอ้โหเก่งอย่างนี้โอ้โหขนาดเซียน